พระเยซูคริสต์พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เราขอถ่อมใจลง พระองค์เจ้าค่ะพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์นั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนในการตักเตือนในการว่ากล่าวในการแก้ไขเราหรือว่าปรับปรุงเราเพื่อที่เรานั้นจะเป็นคนดีและพระพร้อมที่พระองค์นั้นจะทรงหยิบชีวิตของเรานั้นไปใช้และใช้การได้พระองค์เจ้าค่ะลูกปรารถนาที่จะเป็นคนนั้นที่ใช้การได้ไม่ใช่คนที่ไม่ได้เรื่องไม่ใช่คนที่ประกาศข่าวประเสริฐหรือเทศนาพระคำแต่ตัวเราเองนั้นกลับที่จะไม่ได้เรื่องหรือไม่ได้อะไรพระเจ้าเราอยากเป็นคนนั้นที่พระองค์ทรงเห็นแล้วว่าเรานั้นได้เรื่องเรานั้นดีเรานั้นทำการงานของพระเจ้าได้อย่างผู้ที่มีสติปัญญาและถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าค่ะพระคัมภีร์ที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ที่จะพูดในวันนี้นั้นแท้ที่จริงพระคัมภีร์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นเหมือนเรื่องเก่าที่เขียนไว้แล้วแต่แท้ที่จริงพระองค์นั้นก็ทรงประทานสิ่งใหม่ให้กับเราทุกๆวันเพราะความรักของพระเจ้านั้นพระองค์ยังคงสำแดงมาให้เรานั้นใหม่สดในทุกๆวันให้พระวจนะของพระเจ้าในข้อพระคัมภีร์เดิมๆที่เรารู้จักที่เราคุ้นเคยแต่วันนี้ผู้ที่ถ่อมใจลงผู้ที่เปิดใจออกพระเจ้าจะเปิดใจเปิดหูฝ่ายวิญญาณของเขาให้เขาได้ยินและได้ทราบสิ่งใหม่และนำการทวีคูณขึ้นในชีวิตของเขาในทุกๆด้านของชีวิตขออวยพรในนามพระเยซูเจ้าเอเมน ก็ จะเป็นวันนี้หัวข้อที่จะเทศนาในวันนี้นะคะในวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม ปี 2025 เนาะ ใช้ชื่อหัวข้อเรื่องว่าทวีคูณความเชื่อนะคะเนื่องจาก ปีนี้นะคะ ป้ายยังไม่เสร็จนะ <laughs> เป็นปี ที่เป็นธีมของปีเราก็คือเป็นปีแห่งการทวีคูณนะคะปีแห่งการทวีคูณหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ the year of multiplication นะคะวันนี้ก็เลยจะมีหัวข้อมาเทศนาหัวข้อเรื่องว่าทวีคูณความเชื่อ พระวจนะแน่นอนขอเกริ่นด้วยความหมายของความเชื่อในพระคัมภีร์ซึ่งอยู่ในพระธรรมอะไรคะ
ฮีบรู
บทที่
11 ข้อ 1
ถูกต้องค่ะเป็นอะไรที่คริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าอย่างน้อย1ปีควรที่จะจำได้และท่องจำได้นะคะเพราะว่าหัวใจของคริสเตียนคือความเชื่อ ใช่ไหมคะเพราะเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเราเชื่อว่าเราเองนั้นเป็นคนบาปเราต้องการการชำระบาปซึ่งพระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียวที่ช่วยเราได้ ถ้าคริสเตียนไม่รู้จักความหมายของความเชื่อแสดงว่าคุณอาจจะไม่ใช่คริสเตียนแล้วนะคะจะต้องเช็คนิดนึงว่าเป็นคริสต์อะไรนะคะเป็นคิดมากหรือเปล่า <laughs> หรือว่าคิดตังคิดเงินนะคะ ฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 1 นะคะ ถ้าขึ้นหน้าจอได้ก็ขึ้นเลยนะคะ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ขอใครสักคนช่วยอ่านนะคะทั้งเทศนาทั้งเปิดพระคัมภีร์อาจจะไม่สะดวกนะคะ
ค่ะขึ้นได้แล้วค่ะสักครู่นะคะ
ไม่มีใครช่วยเปิดนะคะฮีบรูบทที่1ข้อ1บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้และมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราพูดเรื่องนี้กันบ่อยนะคะความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้นะคะแล้วก็เป็นความมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็นอันนี้ในเวอร์ชันน่าจะเป็น 2011 คือเป็นความแน่ใจในสิ่งที่ยังมองไม่เห็นนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าไม่มีใครเห็นพระเจ้าได้ แต่เราใช้ความเชื่อเชื่อว่ามีพระเจ้า พระคัมภีร์พูดเรื่องพระเยซูอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เราเองที่อยู่ในวาระนี้เราต้องใช้ความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามพระคัมภีร์จริง ใช่ไหมคะและเราเชื่อว่าเมื่อวันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปเราจะได้ไปอยู่กับพระเยซูคริสต์บนสวรรค์ เราใช้ความเชื่อใช่ไหมคะ หรือว่ามีใครเคยไปสวรรค์แล้ว อาจจะมีบางคนเคยฝันเห็นสวรรค์ก็เป็นไปได้นะคะแต่ยังไม่ได้ไปแล้วไปอยู่จริงๆเพราะว่าหลายคนที่ได้ไปแล้วเขาก็ไม่กลับมานะคะส่วนใหญ่ก็จะไม่กลับมานะคะโอเค ฮีบรูบทที่11ข้อ6ค่ะ นี่เป็นหัวใจการดำเนินชีวิตของคริสเตียนควรที่จะท่องจำได้ฮีบรูบทที่11ข้อ6ถ้าไม่มีเรื่องนี้คือจบค่ะคุณเข้าใจผิดลองเช็คตัวเองนะคะว่าเราเป็นคริสเตียนจริงๆใช่ไหมฮีบรูบทที่11ข้อ6บอกว่าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัย พระเจ้าเขียนผิดหรือเปล่าคะ จะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะเข้ามาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ถูกแล้วนะคะและพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ คือว่าถ้าไม่มีความเชื่อ พระเจ้าไม่พอใจ ง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้พระเจ้า พอใจในชีวิตของเราเราก็จะต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเท่านั้น เท่านั้นเลยอะไรที่เห็นแล้วไม่เกี่ยวไม่สนไม่เชื่อแล้วไม่ต้องใช้ความเชื่อเรายังไม่เห็นเรายังต้องคีปความเชื่อไว้ ในพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์ทรงรักษาคนเจ็บป่วยไม่สบายมากมายนะคะ คนตาบอดมองเห็นใช่ไหมคะคนหูหนวกได้ยินขึ้นมานะหญิงตกโลหิตมาหลายปีพระคัมภีร์บอกว่าประมาณ12ปีไปหาหมอไม่หายแต่เพียงแค่แตะเสื้อหรือว่าชายฉลองของพระเยซูคริสต์เขาก็ได้รับการรักษาให้หาย เธอต้องใช้ความเชื่อและทุกครั้งที่พระเยซูคริสต์รักษาคนเจ็บป่วยหนึ่งอย่างที่พระเยซูคริสต์พูดเหมือนกันหรือคล้ายๆกันก็คือที่เจ้าหายเพราะความเชื่อของเจ้าที่ท่านได้รับการรักษาเพราะความเชื่อของเจ้า
Amen.
นะคะถ้าเราเชื่อเราก็จะได้เห็นถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหลายครั้งเราบ่นกับสถานการณ์เพราะเราไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ในสถานการณ์นั้นของคุณได้
Amen.
Amen.
เรา ดทุกๆวันอาทิตย์หรืออาจจะพูดบ่อยๆมากกว่าวันอาทิตย์ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าทำการอัศจรรย์แต่พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และพระเจ้าที่ทำการอัศจรรย์ที่คุณพูดออกมา อัศจรรย์ในชีวิตของคุณแต่ละวันแต่ละวาระแต่ละเหตุการณ์หรือเปล่า เราได้เชื้อเชิญหรือเราได้อนุญาตให้การอัศจรรย์หรือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเกิดขึ้น ในสถานการณ์แต่ละอย่างในชีวิตของเราหรือเปล่า
อืม
แต่ละอย่างเลยนะคะ เรามาดูความเชื่อของบางคนที่เขาเชื่อ อย่างมากเลย คือท่านจะพูดถึงท่านโมเสสนะคะถ้าจะเปิดก็เปิดอพยพค้างไว้ในบทที่8ก็ได้ค่ะนะคะคืออย่างนี้ค่ะ หลายคนอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าคะพระเจ้าครับขอพระองค์ทรงนำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้หากพระองค์ทรงนำแบบนี้แบบนั้นโปรดตรัสให้ข้าพเจ้ารู้พระองค์ทรงนำให้เราไปเรียนต่อวิชาอะไรให้เราตัดสินใจเลือกทำธุรกิจอะไรพระองค์ทรงนำให้ซื้อของชิ้นนี้ไหมเราเป็นนักธุรกิจเราจะต้องซื้อของซื้อกีตาร์ซื้อเครื่องดนตรีพระเจ้าพระองค์ทรงนำให้ซื้อตัวนี้ไหมจะขายได้ราคาดีไหมจะดีไหมเราที่ถามพระเจ้าพระเจ้าทรงนำไหม มีคนหนึ่ง เขาพูดไปเลยเขาทำไปเลย แล้วเขาไปบอกให้พระเจ้านำเขาทีหลัง
อืม
ให้พระเจ้านำทีหลัง
เราลองมาดูนะว่าเป็นยังไงบางครั้งเราจะมองว่าเอ๊ะนี่เพี้ยนปะนี่ผิดปะ นะคะเอ๊ะผิดหรือเปล่าเพี้ยนหรือเปล่าเราทำไปแล้วแล้วพระเจ้านำทีหลังแต่ ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะแต่ธีมใหญ่เราต้องรู้ว่าพระเจ้าให้เราทำก่อน ธีมใหญ่เช่นพระเจ้าให้ รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาไม่ได้ให้ไปทำงานหรือไปเป็นแม่ค้าไปขายขนม อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะพระเจ้าเรียกเรารู้ว่าพระเจ้าเรียกให้เรารับใช้เต็มเวลา
อาเมน
แต่เราก็เอ๊ะยังไงรับใช้เต็มเวลารับใช้ยังไง เอ๊ะเราทำงานพาร์ทไทม์สักหน่อยได้ไหม ทำงานออนไลน์เพื่อที่จะมีรายได้เสริมพอมีเงินใช้เดือนละ 7-8 พันได้ไหม เอ๊ะหรือว่ามันต้องยังไงแล้วเต็มเวลามันยังไงเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ บางอย่างเราอาจจะต้องทำก่อนแล้วขอพระเจ้า ที่จะนำหรือขอพระเจ้าที่จะรับรอง มีคนหนึ่งพระเจ้าเรียกเขาก็คือโมเสสพระเจ้าปรากฏกับเขาเมื่อเขานั้นถูกทดสอบเป็นเวลานานแล้ว พระเจ้าทดสอบเขาเป็นเวลาถึงประมาณ40ปี มีใครในนี้พระเจ้าทดสอบท่านเป็นเวลา40ปีไหมคะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงนะคะเขาอยู่ในบททดสอบของพระเจ้า40ปี
ไม่ไหวอะ
แล้วพระเจ้าก็เรียกและปรากฏกับเขาเป็นเปลวเพลิงอยู่ตรงที่พุ่มไม้แต่พุ่มไม้นั้นไม่ไหม้ไฟ ก็คือท่านโมเสสเรารู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วเราเปิดไปดูอพยพบทที่8ข้อ8ถึง11จริงๆข้อ12 13ก็มีนะคะ ท่านโมเสสพระเจ้าปรากฏกับเขาแล้วบอกเขาว่าเราจะใช้เจ้าให้นำชนชาติอิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ แต่โมเสสไม่มั่นใจในตัวเองโมเสสบอกว่าเขาเป็นคนพูดไม่คล่อง พระเจ้าไม่พอใจ
อืม
พระเจ้าเคยไม่พอใจโมเสส พระเจ้าไม่พอใจใครสร้างปาก
อืม
พระเจ้าบอกใครสร้างปากอ๋อพูดไม่คล่องแล้วใครสร้างปาก โมเสสก็ยังไม่มั่นใจ แต่พระเจ้าก็อดทนกับโมเสส โดยการที่โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราให้พี่ชายไปด้วยเอาอาโรนไปด้วยแล้วกันอาโรนเป็นพี่อาโรนจะเป็นปากแทนเจ้าแล้วกัน นะคะ ตอนแรกพระเจ้าไม่พอใจแต่ต่อมาพระเจ้าพอใจก็มีทั้งเรื่องพอใจและไม่พอใจแต่เราวันนี้เราจะโฟกัสในเรื่องให้พระเจ้าพอใจในชีวิตของเรานะคะเราต้องทวีคูณความเชื่อขึ้น อพยพบทที่8โฟกัสไปที่12ถึง13นะคะ
อ๋อ12 3ใช่ไหมคะขออภัยค่ะ
จริงๆก็ดูไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะเล่าไปเรื่อยๆก็ได้นะคะโอเค8ถึง11 <coughs> เปิดค้างไว้ก่อนก็ได้นะคะโอเคเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะคะตั้งแต่ข้อ8ถึง11แล้วเดี๋ยว12กับ13จะอ่านให้ฟัง ก็คือเริ่มที่จะนำคนออกมาละพระเจ้าก็สั่งให้โมเสสกับอาโรนเข้าไปพบกับใครคะกษัตริย์ของอียิปต์ก็คือฟาโรห์ใช่ไหมคะ ฟาโรห์ก็ไม่ยอมปล่อยประชากรไป สุดท้ายพระเจ้าก็ต้องส่งภัยพิบัติมาทั้งหมดกี่อย่างคะ
10
10อย่างเลยนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างที่2ก็คือเป็นฝูงกบมาเลอะเทอะไปหมดเลยโอ้ฟาโรห์ไม่ไหวแล้วฟาโรห์ก็ใช้ให้คนในวังนะไปตามโมเสสกับอาโรนตามมานี่สิข้อ8บอกว่า ในข้อ8นะคะบอกว่า ช่วยวิงวอนฟาโรห์พูดกับโมเสสนะคะช่วยวิงวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เอากบออกไปจากเราและประชากรของเราแล้วเราจะปล่อยประชากรของเจ้าออกไปถวายเครื่องบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ฟาโรห์ขอร้องช่วยวิงวอนพระเจ้าของเจ้าหน่อยให้เอากบออกไปหน่อย โมเสสทูลฟาโรห์ว่าข้อ9นะฮะโปรดบอกฝากข้าพระบาทว่าฝ่าพระบาทประสงค์จะให้ข้าพระบาทอธิษฐานกำจัดกบออกจากพระราชวังของฝ่าพระบาทคือบ้านเรือนและบ้านเรือนของข้าราชการและประชากรของฝ่าพระบาทเมื่อใด ตอนนี้พระเจ้า ไม่ได้นำให้พูด แต่พระเจ้านำให้ไปหาไป พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา <coughs> เขาพูดเลยเขาบอกว่าแล้วจะให้เอากบออกไปเมื่อไหร่ ฟาโรห์บอกตอบว่าอะไรคะวันพรุ่งนี้
อืม
แล้วโมเสสตอบดูคำตอบของโมเสสนะคะเราสามารถเอามาใช้ในชีวิตของเราได้นะคะโมเสสตอบว่าจะเป็นไปตามที่ฝ่าพระบาทตรัส เพื่อฝ่าพระบาทจะได้ทราบว่าไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระบาททั้งหลายเราเคยกล้าขนาดนั้นไหมกล้าที่จะอธิษฐานเผื่อบางเรื่องหรืออธิษฐานเผื่อบางคนอธิษฐานกับบางคนว่า พระเจ้าจะช่วยคุณพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของคุณวันพรุ่งนี้พระเจ้าจะช่วยคุณในปีนี้พระเจ้าจะปลดหนี้คุณในปีนี้ กล้าพอไหมถ้ากล้าพอนี่คือการทวีคูณความเชื่อ
เอเมน
พระเจ้าจะเป็นผู้ทำสุดท้ายสิ่งนี้โมเสสไม่ได้พูดจากการทรงนำแต่มาดูต่อไปนะคะต่อมาพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเขาจริงๆแต่ต่อมานะคะดูดีๆข้อ11ฝูงกบจะไปจากฝ่าพระบาทบ้านเรือนของฟาโรห์อธิบายว่าเดี๋ยวฝูงกบจะออกไปในวันพรุ่งนี้เพื่อที่ฟาโรห์จะแน่ใจว่าเนี่ยเป็นพระเจ้าจริงๆข้อ12โฟกัสไปเลยนะคะหลังจากโมเสสกับอาโรนกลับออกมาจากการเข้าเฝ้าฟาโรห์แล้วหลังจากนั้นโมเสสจึงไปร้องทูลกับพระเจ้าเกี่ยวกับฝูงกบที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำมายังฟาโรห์
เอเมน อืม
อธิษฐานทีหลัง พูดไปแล้ว พระเจ้าลูกพูดไปแล้วว่าพรุ่งนี้กบต้องหมด กบต้องไปกองกันอยู่ที่ข้างแม่น้ำไนล์นะลูกพูดไปแล้วนะพระองค์
อืม
พ่อจะรับรองคำพูดของลูก ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
นะคะแต่หมายเหตุหน่อยนะคะ ลูกต้องไปตามคำสั่งของพ่อก่อนนะ
อืม จริง
ใช่ไหมคะ ถ้าเราไปประกาศข่าวประเสริฐเราเจอปัญหาพระเจ้าจะรับรอง ตัวเองเชื่อว่าถ้าไปประกาศข่าวประเสริฐจริงๆไม่ได้ไปเที่ยว แต่ไปเที่ยวได้ด้วยเหมือนกันนะคะไปประกาศข่าวประเสริฐจริงๆ ถ้าเกิดปัญหามีคนจะมาฆ่ามีคนจะมาทำร้ายหรือมีคนจะมาทำร้ายร่างกายเรา พระเจ้าจะปกป้อง พระเจ้าจะให้มันโดนไฟพื้นจากพื้นดูดขึ้นมาหรือยุบลงไปดินพระเจ้าก็ทำได้เพื่อที่คนที่นั่นน่ะจะรู้ว่ามีพระเจ้าจริงๆและพระเจ้าเจิมเราอยู่และเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะต้องปกป้องเรา เพราะเราไปในการงานของพระเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าพระเจ้าให้ไปทำพันธกิจที่ยิมข่าวบ้าบออะไรมันจะออกมาก็ช่างพระเจ้าให้ฉันไปที่นั่น และพระเจ้าจะรับรองค่ะ บางครั้งบางอย่างมันก็ออกมาเพื่อรบกวนใจเรา ให้เรากลัวให้เราไม่ทำต่อ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม
และหลังจากนั้นโมเสสก็มา ร้องทูลต่อพระเจ้าเกี่ยวกับฝูงกบและองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำตามคำทูลของโมเสส นะคูลมากเลยนะคะรู้สึกว่าเท่มากเลยนะคะ
Cool cool
คูลไหมคะ
อือฮึ
ในอพยพบทที่ 8 เช่นกัน มีอีกนะคะ เหตุการณ์คล้ายๆกันเลย ต่อไปที่ข้อ 30 31 นะคะ บทที่ 8 ข้อ 30 31 อันนี้ก็เป็นภัยยังอยู่ในภัยพิบัติ 10 อย่างเหมือนกันนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่เป็นภัยพิบัติถัดมาเป็นภัยพิบัติที่ 4 สรุปว่าฟาโรห์ไม่ยอม ฟาโรห์ใจแข็งกระด้างใช่ไหมคะ ภัยพิบัติที่ 4 เป็นเรื่องเหลือบ ต่อมาค่ะ ไอ้กบเป็นลิ้นเป็นอะไรเป็นเหลือบมาตอนนี้นะ
อืม
30 บอกว่าแล้วโมเสสจึงทูลลาฟาโรห์ ฟาโรห์ก็เรียกเข้าไปพบอีก ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ และอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำตามที่โมเสสทูลขอ ฝูงเหลือบก็ละจากไป สรุปว่าสิทธิอำนาจอยู่ที่ปากของโมเสส
อืม
โมเสสพูด เพราะพระเจ้าเจิมไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
กบ
นะเจิมไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเอาไปเอาคนของเราออกมาจากการเป็นทาส เอาลูกของเราไปเป็นทาสได้ยังไง ลูกของเราไม่ใช่ทาส แล้วโมเสสเป็นคนที่ถูกเรียก ไม่ว่าโมเสสจะพูดไม่คล่อง พระเจ้าก็เตรียมอาโรน ไม่ว่าโมเสสจะ ก็หัวร้อนอยู่ ใช่ไหมคะ เป็นคนหัวร้อนอยู่ แต่พระเจ้าก็เลือกที่จะใช้เขา ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐาน นี่ ทำในชีวิตของเรา เราก็สามารถทวีคูณความเชื่อแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน เราเชื่อว่าประกาศข่าวประเสริฐนั้น พระเจ้าทรงพอพระทัย เราก็อยากออกไปประกาศข่าวประเสริฐ แต่อย่าลืมที่จะตอบสนองโดยการมีความเชื่อที่มากขึ้น ถามปัญหาของเขา มีปัญหาอะไร อ๋อ กำลังจะไปสอบวิชาอะไร อ๋อ มีปัญหากับ พ่อ มีปัญหากับแม่ หรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไร เป็นโรคร้ายแรงอะไร โรคมะเร็งเหรอ อะไร อธิษฐานไปเลย อย่ากลัว เพราะคุณไม่ใช่คนทำ
เอเมน เอเมน
แต่ถ้าคุณต้องเป็นคนทำนะ คุณต้องกลัวนะ ใช่ไหม อธิษฐานไปเลย เงินขาด500 โอ้โห อธิษฐานไปเลย
น้ำมันหมดอธิษฐาน
น้ำมันหมด อธิษฐานไปเลย พระเจ้าก็จะส่งคนมาช่วย แต่ก็แน่นอนก็ต้องโทรตามคนเนาะ ก็ถูกแล้ว <laughs> นะคะ โอเค มาดูการตอบสนองในการที่เราจะมีความเชื่อที่ทวีคูณขึ้นและมากขึ้น เพื่ออะไรคะ เพื่อพระเจ้าจะทรงพอพระทัยในชีวิตของเรา ใช่ไหมคะ เพราะฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 6 เป็น keyword ว่าถ้าเราไม่เชื่อ พระเจ้าไม่พอใจชีวิตของเรา การตอบสนอง ถ้าเราอยากให้พระเจ้าพอพระทัยมากๆในชีวิตของเรา เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง จับประเด็นมาอยู่ 3 ประเด็นนะคะ เราต้องยึดความเชื่อไว้ให้มั่นอย่างไร ข้อ 1 แน่นอนต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่ในชีวิตของเรา ในทุกวัน
Amen.
ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์
Amen.
ในความสุขในความทุกข์ในตอนที่ไม่มีเงินติดกระเป๋า คุณเลือก ที่จะโทรไปยืมใครบางคนก่อนหรือคุณเลือกที่จะอธิษฐานก่อน นี่ก็เป็นการทวีคูณความเชื่อของเราถ้าเราเลือกที่จะอธิษฐานก่อนอย่างน้อยเราให้เกียรติพระเจ้าไม่ผิดที่เราอาจจะ เราไม่ไหวจริงๆอันนี้ก็แบบบางที ไม่ทันบางทีก็เอานี่นิวลูกสาวจะมีเงินเก็บนี่นิว เอาโอนมาให้แม่ก่อนได้ไหม 5,000 วันนี้แม่จะต้องจ่ายค่าช่าง เป็นไปได้แต่ขอสิ่งแรกก่อนที่จะทำอะไรอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนใจเย็นๆลงนิดนึงถ้ามันไม่คอขาดบาดตายจริงๆคอขาดบาดตายแล้วยิ่งต้องอธิษฐาน
อืม
นะคะอธิษฐานก่อนเป็นการฝึกตัวเราอะค่ะค่อยๆฝึกบางครั้งอธิษฐานแล้วแต่ยังไม่ได้ยังรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรแต่มันคือการฝึกฝนไงคะมันคือการฝึกฝนเหมือนเล่นกีตาร์ฝึกแค่ 2-3 วันแรกมันเป็นเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องฝึกมันต้องอยู่กับมันบ่อยๆแล้วคุณก็จะเก่งขึ้นถูกไหมความเชื่อต้องฝึกเพราะฉะนั้นต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนม์อยู่ในชีวิตของท่านในทุกๆเหตุการณ์
Amen.
2นะคะ เชื่อในการอัศจรรย์ พระเยซูคริสต์ประสูติอย่างอัศจรรย์ พระเยซูคริสต์ตายแล้วก็ฟื้นนี้ก็อัศจรรย์พระเยซูคริสต์อยู่บนโลกนี้ทำการอัศจรรย์ ถ้าเราไม่เชื่อการอัศจรรย์ อย่าเป็นคริสเตียนหรือจริงๆคุณอาจจะไม่ได้เป็นคริสเตียนคุณเข้าใจผิดคุณแค่คนคนหนึ่งที่มาโบสถ์และนับถือศาสนาคริสต์ ไม่นะคะ เชื่อเรื่องการอัศจรรย์มีในพระคัมภีร์ไหมทุกอย่างที่ ข้าพเจ้าพูดนะคะต้องเช็คพระคัมภีร์ด้วยให้เป็นเหมือนชาวเบโรอามีพระคัมภีร์ไหมอาจารย์นาเขาพูดอะไรเชื่อในการอัศจรรย์อยู่ใน2ทิโมธีบทที่3ข้อ5 2ทิโมธีบทที่3ข้อ5เรารอพระคัมภีร์สักครู่หนึ่งเนาะพอดีไม่ได้แจ้งน้องเดียวไว้ก่อนก็เลยจะช้านิดนึง นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะยึดถือ ใช่ค่ะตรงสีชมพูใช่ไหมคะ ยึดถือทางพระเจ้า มันขึ้นอย่างนี้อันนี้เป็นพระคัมภีร์เลยใช่ไหมไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดค่ะ
2011นะคะโอเคนะยึดถือทางพระเจ้าแต่เปลือกนอกแต่ปฏิเสธฤทธิ์เดชของทางนั้น จงอย่าเกี่ยวข้องกับพวกนั้นคำว่าทางนั้นแปลว่าพระเยซูเพราะว่าในอดีตเขายังไม่พูดว่าคริสเตียนเขายังไม่พูดว่าพระเยซูคริสต์ แต่เขาพูดคนที่เชื่อในเรื่องพระเยซูว่าพวกทางนั้นไอ้พวกทางนั้นนะคะและคนที่ยึดถือพระเจ้าแต่เปลือกนอกแต่ปฏิเสธฤทธิ์เดช
ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกลียดชัง
ฤทธิ์เดชก็คือการอัศจรรย์ พระคัมภีร์บอกว่าอย่าไปเกี่ยวข้องกับพวกนั้น อย่าให้เราเป็นคนนั้น เราต้องเชื่อเรื่องการอัศจรรย์ เราจะต้องเอาชีวิตมาอยู่ในการอัศจรรย์ และเชื่อว่าการอัศจรรย์สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเรา
เอเมน
ข้อ3นะคะ สรุปข้อ3 เชื่อว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นคำตอบเดียวของทุกปัญหาฝ่ายวิญญาณ
อืมเอเมน
เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นคำตอบเดียวของทุกปัญหาฝ่ายวิญญาณ สดุดี 68 ข้อ 19 ทำไมถึงใช้คำว่าปัญหาฝ่ายวิญญาณ ทำไมไม่ใช่ฝ่ายกายภาพ เพราะว่าปัญหาฝ่ายกายภาพบางอย่างนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเยซู เช่นการที่คุณกินดะเลย แล้วคุณก็ป่วย ใช่ปะคะ กินทุกอย่างที่ไม่มีประโยชน์ กินจนกลายเป็นคนน้ำหนัก100 โล เป็นคนโรคเบาหวาน หรือการที่คุณสูบยา แล้วคุณก็เป็นโรคปอด คุณทำตัวของคุณเอง คุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระเยซู ใช่ไหมคะ จึงบอกว่าเป็น ทุกอย่างเป็นคำตอบฝ่ายวิญญาณ แต่อย่าเพิ่งใจเย็นๆ สมมุติว่ามีบางคนที่เราไปประกาศข่าวประเสริฐเขาติดยาสูบล่ะ เราจะทำยังไง โอ้ยพระเยซูช่วยไม่ได้หรอกเป็นปัญหาฝ่ายกายภาพ ไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วทุกปัญหาฝ่ายกายภาพ เกิดจากฝ่ายวิญญาณ การที่คุณกินไม่หยุด ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ คุณไม่ได้เต็มล้นในการทรงสถิต คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองในเนื้อหนังได้ เพราะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์กาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ถึงข้อ 23 อยู่ในข้อ 9 บอกว่าอะไรคะ การควบคุมตนเอง ถ้าเราควบคุมตนเองไม่ได้ ไม่ได้ฉันจะต้องกิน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 ตลอดเวลา แสดงว่าคุณไม่ได้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือคุณมีแต่คุณปฏิเสธฤทธิ์เดช คุณไม่ได้บอกพระวิญญาณว่าพระวิญญาณช่วยด้วย หนูเป็นคนนิสัยแบบนี้แหละ นี่คือข้ออ่อนแอของหนู พระวิญญาณช่วยหนูด้วย ขอการเต็มล้นอธิษฐานนมัสการ คุณทำได้ ไม่กินอาหาร7วันคุณก็ทำได้ แต่ต้องกินน้ำนะ
ได้ไหม
อืม
ได้ แต่เราต้องฝึก อาจจะฝึกจากการ ไม่กินบางอย่างก่อน
นมก็ได้ใช่ไหมโบราณ
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะฝึกลองอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าช่วยด้วย จะกินเฉพาะผักผลไม้7วัน พระเจ้าช่วยด้วย จะกินเหมือนกินเจ7วัน พระเจ้าช่วยด้วย หนูอยากฝึกฝนตัวเอง หนูจะกินเฉพาะเครื่องดื่ม7วัน หรืออะไร พูดกับพระเจ้าค่ะ พูดกับพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยฝึกฝนคุณ บอกเลยต่อให้คุณเจ็บท้องแค่ไหน เป็นโรคกระเพาะแค่ไหน ฤทธิ์เดชของพระเจ้าชนะโรคกระเพาะของคุณ
เอเมน
ที่พูดนี้คือมีประสบการณ์แล้ว มีประสบการณ์แล้ว แล้วมีพลังเยอะกว่าปกติด้วย จริงๆ เป็นอย่างนั้น สดุดี 68 ข้อ 19 บอกว่าอะไรคะ สาธุการแด่องค์เจ้านายผู้ทรงแบกภาระเพื่อเราอยู่ทุกวัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดของเรา แบกภาระ ทำไมถึงใช้คำว่าแบกภาระ เมื่อกี้บอกว่าเป็นปัญหาใช่ไหม ปัญหาก็คือภาระ ให้ข้อพระคัมภีร์นี้เป็นจริงในชีวิตของเราสิเราอย่าแบกเอง อย่าเป็น the แบกมีวันหนึ่งน้องเดียแซวว่าอาจารย์นะเขาเป็น the แบกแต่แล้วเราต้องพิจารณาตัวเองไม่ฉันไม่เป็น the แบก เป็นศัพท์วัยรุ่นเนอะวัยรุ่นฉันไม่เป็น the แบกเพราะว่าพระเจ้าแบกภาระให้ฉัน ฉันไม่เป็น the แบก
The back.
ไม่เป็นพระเยซูเป็น the แบก ทุกวันแสดงว่าเราจะต้องให้พระเจ้าแบกภาระของเราทุกๆวัน
No.
อย่าเข้าใจผิดอู้ตายแล้วทำไมอาจารย์นานาพูดแบบนี้ ใจร้ายนิสัยไม่ดีให้พระเจ้าแบกภาระพระองค์ต้องการแบกพระองค์เต็มใจพระเยซูบอกว่าอะไรคะมัทธิวบทที่11ข้อที่28บอกว่า จงมาหาเราบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา มาหาแล้วก็แบกต่อไป
อืม
เราจะทำให้เจ้าหายเหนื่อยและเป็นสุข
หายเหนื่อยและเป็นสุข
ใช่ไหมคะจงเรียนรู้จากเราแต่เราก็ต้องเรียนรู้จากพระเยซู
อืมอ่ะ
เอาวางลงแล้วก็ต้องทำยังไงต้องไว้วางใจยังไงแล้วก็ต้องดำเนินชีวิตยังไง เราจะไม่เป็น the แบกนะคะเราจะเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นคำตอบเดียวของชีวิตของทุกอย่างพึ่งพาฤทธิเดชพึ่งพาการอัศจรรย์และพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ในทุกสถานการณ์ไม่ใช่แค่เรามาพูดในวันอาทิตย์ทุกอย่างทุกวันทุกสถานการณ์ทุกความสัมพันธ์
The back.
ฉันก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าเหมือนกันนะคะในทุกเรื่องในหลายหลายเรื่องเลยนะคะ
อ่า
นั่นคือการฝึกฝนเพื่อให้ความเชื่อของเรามากขึ้นทวีคูณความเชื่อขึ้นเพื่อพระเจ้าจะพอพระทัยชีวิตของเรามากๆและเรารู้ใช่ไหมถ้าพระเจ้าพอใจ แม้แต่พ่อแม่ถ้าพอใจชีวิตของลูกพอใจโอ้ลูกคนนี้น่ารักช่วยดูแลงานพ่อแม่อะไรเงี้ย เราก็อยากจะให้รางวัลลูกเนาะ นะคะแม่
อืม
คนยังไม่มีลูกก็พอเดาได้เพราะว่ามีพ่อมีแม่พอทำตัวดีน่ารักพ่อแม่ก็มักจะ ให้รางวัลไหมคะให้เงินพิเศษตกลงกันว่าให้เดือนละ 3,000 ก็อาจจะมีพิเศษ500มีพิเศษให้ไปกินขนม
อืม
เหมือนกันพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์มนุษย์เป็นยังไงนั่นคือการสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าเหมือนกัน เหมือนกันเลย มีความเชื่อค่ะถึงเวลามาโบสถ์ตัดมันออกไปให้หมดเลยให้พระเจ้าพอพระทัยลองดูซิว่าลุยกับพระเจ้าแล้วมันจะเป็นไง
อะไร
ถ้าวันนี้มีรายได้เท่าไหร่วันนี้มีความสุขเท่าไหร่ลองดูซิพระเจ้าจะให้ความสุขทวีคูณพระเจ้าจะให้ ดีขึ้นเพื่อเป็นพรต่อผู้คนอีกมากมาย วันนี้ ยังมองไม่เห็นคนที่เข้ามาเยอะๆที่นี่เรายังมีความเชื่อร่วมกันอยู่ไหม เรายังมีความเชื่อร่วมกันอยู่ไหมว่าที่นี่จะมีคนเต็มได้
เอเมน
เราทำสัญญาเช่า1 ปี และเรามีความเชื่อว่า1 ปีนั้นเราจะได้ย้ายออกจากที่นี่ ไม่ใช่ย้ายเพราะไม่มีค่าเช่า แต่ย้ายเพราะว่าคนเต็มแล้วมันนั่งอึดอัด มันไม่สามารถที่จะ มีเวทีให้เด็กได้เต้น นมัสการพระเจ้าหรือว่าจัดกิจกรรมได้ ไม่มีห้องระวี ไม่มีห้องนอนให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่รับใช้เต็มเวลา หรือถ้าคนมาเยี่ยมเยียนเรา เราไม่มีที่ให้เขานอน ให้เราได้ย้ายออกไป ให้เรามีความเชื่อร่วมกัน ดีไหมคะ ถ้างั้นให้เราจบวันนี้ด้วยการอธิษฐานร่วมกัน